สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แนะสร้างอาชีพใหม่ที่ยั่งยืนให้กลุ่มชาติพันธุ์พร้อมดึงเครือข่ายแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ณจังหวัดตากค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ลงพื้นที่จังหวัดตากณโรงเรียนท่านผู้หญิงพรสมกุลทนจินดาตำบลสามหมื่นอำเภอแม่ระมาด เพื่อสร้างเครือข่ายกระทรวงพม.ที่เข้มแข็งในการช่วยเหลือและส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมที่เหมาะสมสำหรับประชาชนกลุ่มเป้าหมายและกลุ่มเปราะบาง ด้วยการมอบประกาศนียบัตรสำหรับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.ผู้ผ่านการอบรมและผู้ปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งรวม หกสิบ คน อีกทั้งมอบประกาศนียบัตรผู้ผ่านการอบรมยกระดับผ้าชนเผ่ากะเหรี่ยง ยี่สิบ คน ผู้ผ่านการอบรมผู้ตัดสินกีฬาวอลเลย์บอล สิบห้า คน นอกจากนี้มีการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กนักเรียนเพื่อเสริมทักษะชีวิตในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นายจุติได้กล่าวว่าแนวทางความร่วมมือในการช่วยเหลือและส่งเสริมพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นและประกาศความยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ให้รักษาวัฒนธรรมและสอนให้ลูกหลานมีความรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีการสื่อสารอีกทั้งต้องก้าวข้ามผ่านความยากจนโดยใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมต้นทุนของความอยากรู้อยากเห็นสิ่งใหม่ๆซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงพม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะคอยเป็นที่ปรึกษาแนะนำในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับทุกคนในพื้นที่หากทุกคนมีความขยันอดทนและอยากเรียนรู้จะทำให้มีอาชีพที่ยั่งยืน นอกจากนี้ต้องสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่ในชุมชนได้มีอาชีพใหม่ๆโดยให้ลูกหลานได้เรียนรู้และฝึกทักษะอาชีพต่างๆเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพใหม่และมีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ในอนาคต นอกจากนี้นายจุติได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจากการรับฟังรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ในระดับพื้นที่จังหวัดตากโดยมีทีมวันโฮมพม.จังหวัดตากสถานีตำรวจภูธรแม่สอดผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานภาคประชาสังคมในพื้นที่ได้เข้าร่วมหารือและได้มอบหมายนางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์รองปลัดกระทรวงพม.ร่วมกับทีมวันโฮมพม.จังหวัดตากลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอแม่สอดเพื่อรับฟังปัญหาต่างๆและให้ข้อมูลความรู้ที่จะเป็นการทำงานป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ร่วมกัน อีกทั้งสร้างความตระหนักรู้และความร่วมมือกับภาคประชาสังคมในพื้นที่ให้เกิดความเข้มแข็ง เนื่องจากพื้นที่อำเภอแม่สอดเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่มีความสำคัญ ดังนั้นการสร้างความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐธุรกิจเอกชน และภาคประชาสังคม จะแสดงให้เห็นถึงพลังของประเทศไทย ในการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ของประเทศให้หมดสิ้นไป